เอาละครับ วันนี้จะพาทุกคนไปเยือนดินแดนมหัศจรรย์ที่อยู่ไกลแสนไกล ชื่อว่า World of Party ครับ แต่ว่าในค่ำคืนที่ควรจะพิเศษที่สุดเนี่ย ดันมีบางอย่างขาดหายไปครับ โหลแก้วใบสวยที่เห็นอยู่เนี่ยแหละครับ มันควรจะเต็มไปด้วยขนมสายไหมเมคา ของวิเศษที่จะทำให้ทุกคนลอยตัวขึ้นไปเต้นรำบนฟ้าได้ และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการผจญภัย พอเห็นว่าเมืองกำลังจะหมดสนุก สองสหายคู่ซี้ของเราก็เลยตัดสินใจว่าต้องทำอะไรสักอย่าง ภารกิจเพื่อนำความสุขกลับมา ได้เริ่มขึ้นแล้ว ด่านแรกของการเดินทาง พวกเขาต้องเข้าไปในป่าลึกกันลับครับ แต่ที่นี่ไม่ใช่ป่าธรรมดาธรรมดาเลยนะ กิ่งก้านของต้นไม้ทุกต้นเนี่ยทำมาจากน้ำตาลที่เคี่ยวจนแข็งโป๊กเลย ส่วนใบไม้ก็คือแผ่นทองคำเปลวบางๆ ที่ส่องประกายวิบวับ พอมีลมพัดมาทีหนึ่งนะ จะได้ยินเสียงกรุ้งกลิงดังก้องไปทั่วป่าเลยครับ เป็นเสียงที่ทั้งสวยแล้วก็แอบน่ากลัวนิดๆเหมือนกัน พอออกมาจากป่าได้ก็มาเจออุปสรรคต่อไปทันทีเลยครับ ทุ่งเยลลี่หลากสีที่กว้างสุดลูกหูลูกตา พื้นของมันนี่ทั้งนุ่มทั้งยืดหยุ่น เดินแต่ละก้าวนี่แทบจะโดนดูดลงไปเลย โอ้โห ดูสิครับ ป๊อปโป้กำลังแย่เลย เท้าของเขาจมลงไปในความหวานที่เหนียวหนึบ งานนี้บอกเลยว่าถ้าจะข้ามไปได้ต้องใช้ทั้งแรงและความสามัคคีแบบสุดๆเลยล่ะ แล้วพอต้องมาเจอกับแอ่งลาวาน้ำผึ้งที่กำลังเดือดปุดๆเนี่ยนะ บัมเบิลก็โชว์ความเป็นเพื่อนแท้ให้เห็นเลย เขาใช้ปีกอันแข็งแรงของเขาบินขึ้น แล้วก็กระพือลมอย่างสุดกำลังเลยครับ เพื่อช่วยดึงป๊อปโป้ให้กระโดดข้ามผ่านไปได้อย่างปลอดภัย แต่ความท้าทายยังไม่หมดนะครับ คราวนี้พวกเขาต้องลงเรือ ซึ่งเรือก็คือโดนัทเคลือบไอซิ่งสีชมพูนั่นเอง แล้วก็ต้องพายฝ่ากระแสน้ำเชี่ยวกรากในลำธารโซดาสีอำพันไปให้ได้ ฟองอากาศนี่ซ่าไปหมดเลยครับ ซัดสาดไปทั่ว เป็นการเดินทางที่ตื่นเต้นเร้าใจสุดๆไปเลย และแล้วในที่สุด พวกเขาก็มาถึงจนได้ครับ สองสหาย เงยหน้าขึ้นไปมอง แล้วก็ต้องตกตะลึงกับภาพ เกลียวลมพายุหมุนน้ำตาล ที่กำลังก่อตัวขึ้นบนท้องฟ้า เกลียวลมนั้นค่อยๆ ปั่นเอาละอองดาวกับหยาดน้ำค้างหมุนหวานมารวมกัน จนกลายเป็นปุยสายไหมสีพาสเทลที่เรืองแสงได้ ทั้งคู่ไม่รอช้าครับ รีบใช้ไม้กายสิทธิ์ที่ทำจากรากชะเอมเทศ ค่อยๆ ม้วนเก็บสายไหมวิเศษพวกนั้นมา จนในที่สุด เป้เดินทางของพวกเขาก็เต็มไปด้วยขนมสายไหมเมคาที่ส่องแสงนวลตาออกมา พอภารกิจสำเร็จแล้วก็ช้าอยู่ไม่ได้ครับ ต้องรีบกลับ การเดินทางกลับจึงเริ่มต้นขึ้นทันที สองฮีโร่ของเราเร่งฝีเท้าวิ่งไปตามทางที่โรยด้วยกรวดลูกกวาด โดยมีแสงสว่างจากเป้ที่เต็มไปด้วยสายไหมวิเศษ คอยนำทางอยู่ใต้แสงจันทร์ดวงโต และแล้วพวกเขาก็กลับมาถึงเมืองได้ทันเวลาพอดีเป๊ะเลยครับ ทันทีที่บัมเบิลกับป๊อปโป้ปรากฏตัวที่ประตูเมือง พร้อมกับขนมสายไหมเมฆาที่ส่องสว่าง เสียงโห่ร้องดีใจของชาวเมืองกับเหล่าผู้จิ๋วก็ดังกระหึ่มขึ้นมาเลย ขนมสายไหมเรืองแสง ถูกนำไปประดับตกแต่งตามยอดหอคอย ตามซุ้มประตู เปลี่ยนให้ทั้งเมืองสว่างไสวไปด้วยแสงและสีสันที่งดงามมากๆ และนี่แหละครับ คือพลังวิเศษของขนมชนิดนี้ พอชาวเมืองได้ลองชิมรสชาติที่มันละลายในปาก เหมือนเกล็ดหิมะอุ่นๆ เข้าไปเท่านั้นแหละ ร่างกายของพวกเขาก็เริ่มเรืองแสงอ่อนๆออกมา แล้วตัวก็เบาหวิวขึ้น จนค่อยๆ ลอย ลอยขึ้นจากพื้นดินอย่างน่าอัศจรรย์ ทุกคนนี่ร้องออกมาด้วยความประหลาดใจและดีใจกันใหญ่เลย ท่ามกลางความสุขของทุกคน สองวีรบุรุษของเราบัมเบิลกับป๊อปโป้ก็นั่งมองภาพความสำเร็จอยู่เงียบๆบนระเบียง พวกเขากำลังแบ่งขนมสายไหมเมฆาชิ้นเล็กๆกันกิน แล้วก็ส่งยิ้มให้กันอย่างมีความสุข เพราะความกล้าหาญและมิตรภาพที่แท้จริงของพวกเขานี่เองครับ ที่นำความสุขและความสมบูรณ์แบบ กลับคืนสู่เมืองที่สวยงามแห่งนี้ได้อีกครั้ง